พริกแห้งกับเกลือป่น ละเอียดประมาณนี้ ตะไคร้ หอมแดง พริกขี้นก มาโขลกให้ละเอียด ไม่ต้องละเอียดมากหยาบๆ ละเอียดประมาณนี้พอแล้วเดี๋ยวเราไปแกงกันเนาะ เดี๋ยวเราก็มาแกงกันเนาะ อยู่ภาคกลางแต่อยากกินแนวอีสาน หมูสันใน น้ำปลาร้า ใส่มากโนมาก ระวังเค็ม โอ้หอมไหม เดือดแล้ว ปรุงด้วยน้ำปลา ผงนัว ชอบกินผักอะไรก็ใส่พี่ติ๊กก็มีมะเขือ ถั่วฝักยาว ให้กระสุกน้ำหน้าไปสักหน่อย ที่ก็มีกวางตุ้ง แล้วก็ใบชะพู มีอะไรใส่ให้หมด เห็ด เห็ดอะไรก็ไม่รู้ที่ก็ใส่เป็นแพ็คๆเรียกไม่ถูก หอม ใส่ผักไปแล้วจะจืดใส่ผงปรุงรสสักหน่อย ผักเยอะไป ยังมีอีกกาดขาว ต้นหอมใบแมงลักผักชีลาว กินเปล่าๆก็ได้ไม่ต้องข้าวเนาะ เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วจ้า แกงอ่อมร้อนๆ เครื่องเน้นๆ กินไปเถอะเนาะตามมีตามเกิด